คุณบัตรดีเด่นนะคะของโรงเรียนพุทธิโสภณค่ะ
รายชื่อครูผู้สอนยุวกาชาดดีเด่นและยุวกาชาดดีเด่นโรงเรียนพุทธิโสภณครูผู้สอนยุวกาชาดดีเด่นระดับ1ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3นางพรทิพย์ผู้สิริพิญโย ครูผู้สอนยุวกาชาดดีเด่นระดับ2ชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึง6นางวราพรอัธธรรมสุนทร